อันนี้เราจะมาตุ๋น เนื้อตุ๋นนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเอ็นน่องนะคะเนี่ย เนื้อเอ็นน่องของวัวนะ ก็ซื้อมาแล้วก็เราก็หั่นกวาง หั่นกวางนะคะ หั่นพอประมาณไม่ต้องหนามาก ประมาณนี้นะ เนี่ยเนื้อมันจะมีเอ็นแบบนี้นะคะ ตุ๋นออกมาแล้วมันจะอร่อยนะ เรียกว่าเนื้อเอ็นน่องนะคะ ถ้ามันใหญ่แล้วก็ผ่าครึ่ง นี่นะ อย่างนี้นะเห็นไหมคะ ผ่าครึ่ง เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะ รอน้ำเดือดแล้วเราไป ต้มกัน อันนี้เนี่ยพอน้ำเดือดแล้วนะ เราก็ใส่ อบเชยแค่นี้ประมาณนี้นะคะ ก็ข่า แค่นี้พอ นะ แล้วเราก็ใส่เนื้อไป ใส่น้ำเดือดนะ เพื่อช้อนฟองมาแล้วน้ำมันจะได้ใส แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะ ก็แล้วแต่เรานะ ช้อนสองช้อนก็ใส่ไป แล้วแต่เราชอบใจนิดนึง แล้วก็ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสกับ ซีอิ๊วขาวนะ อย่างละสัก3ช้อน4ช้อน งั้นรอให้เดือดนะคะ แล้วเรามาช้อนฟองกัน เดือดนะ ถ้าเดือดแล้วเราก็ช้อนฟองออก ช้อนฟองทิ้งไป น้ำมันจะได้ไม่ขุ่นนะคะ แล้วก็ใส่ แต่งสีซะหน่อย แต่งสีให้สวยงามนะ เดี๋ยวมันจะเข้มอีกหน่อยแค่นี้พอ นั่นก็เคี่ยวไปเนาะ เคี่ยวไปจนเปื่อยที่เราต้องการ